สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบแต่งสไตล์ออฟโรดต้อง All New Triton คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะเน้นตกแต่งสไตล์ออฟโรดนะคะเขาก็ request มานะคะว่าอยากได้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตแล้วก็มีการลงแม็กขอบ ยี่สิบ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดตกแต่งซุ้มล้อด้านข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกก่อนว่าเป็นรุ่นท็อปของ All New Triton นะคะ เรามีการตกแต่งนะคะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งทรงใหม่นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นทรง วาย นะคะ ก็จะเป็นบึกบึนนิดนึงนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดแต่งสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัด หูลากจูงด้านหน้าเป็นสีแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขานะคะ จะไม่มีบังเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ เพราะว่าตัวท็อปเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ อันนี้การใช้งานก็คือใช้ได้จริง ไม่มีปัญหาในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์แน่นอนนะคะอัน